เที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่เพลินตาเพลินใจ ร่วมแต่งกายชุดพื้นเมืองงาม เชิดชูวัฒนธรรมเด่นล้ำ เล่นน้ำปลอดภัย ม่วนอกม่วนใจ ไร้แอลกอฮอล์
ปีใหม่สงกรานต์ปีนี้ ชาวเชียงใหม่ขอต้อนรับแขกแก้วผู้มาเยือนให้มาแอ่วประเวณีเล่นน้ำปีใหม่เมืองกันอย่างถูกต้องตามประเพณีวัฒนธรรม ร่วมใจแต่งกายพื้นเมือง งามให้สมกับความเป็น นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ของเรา ใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านครับ ช่วยกันรักษาขนบประเพณีอันงดงาม ลดละเลิกเครื่องดองของเมา ให้สงกรานต์ปีใหม่เมือง ให้ดำรงความปลอดภัย และเป็นความประทับอกประทับใจให้กับเราทุกคนตลอดไป
ปี้เจ้าน้องเจ้า เล่นน้ำแล้วเมาเหล้า ปะแป้งหน้าขาว บ่ใจ้หมู่เฮาคนเมืองนะเจ้า
ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดเชียงใหม่และสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่